ที่มันดูลมเอง
แต่แวบแวบไม่นาน
ถูกต้องนั่นแหละตัวดูมันก็ตัวรู้ลมนั่นแหละ แต่ว่ามันมีการเข้าไปยึดลมกับเห็นลมซื่อๆอยู่ นะ ตัวตัวรู้ตัวนั้นก็มันแหละตัวเดียวนั่นแหละ มันก็มารู้ลมบ้างมันก็ไปรู้สุขทุกข์เฉยบ้างรู้อดีตบ้างรู้ความคิดบ้างกลับมารู้ลมบ้างอยู่เนี่ย มันก็วนไปวนมาทำยังไงเนี่ยฝึกมามีสติอยู่กับลมเพื่อจะเห็นสิ่งเหล่านี้มันเกิดดับนะเห็นสิ่งเหล่านี้ว่ากับไอ้ตัวรู้นี่มันอยู่คนละส่วน มันอยู่คนละอย่างกัน แล้วบางคนก็ได้แค่ปัญญาสัจจะความจริง นะสาธารณญาณแค่รู้ว่าเนี่ยนี่คือลมนี่คือตัวรู้ลม นะ ดูกันอยู่ถ้าไอ้ตัวรู้เนี่ยหลงเข้ามายึดเนี่ย เนี่ยมันถึง มายึดมั่นถือมั่นในลมเนี่ย นะอีกกรณีหนึ่งคือถอยออกมานิดหนึ่งก็เห็นลมอยู่แต่ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในลม ลมจะหายใจหรือไม่หายใจก็ไม่ได้ทุกข์ นะแต่ว่าถ้าหลงเข้ามายึดลมเมื่อไหร่ลมมีก็ ไม่เป็นไรถ้าลมจะหมดก็ทุกข์กับลม เหมือนกับพวกเราเนี่ยเวลาร่างกายนี้จะตุยอ่ะ ลมนี้จะเล็กลงเล็กลงเนี่ย ถ้าท่านเข้าใจสัจจะความจริงว่านี่คือตัวรู้นี่คือลม นะ มันมีกับการเข้าไปยึดกับเห็นลมเฉยๆเนี่ยเข้าใจอย่างเงี้ยเวลาจะตุยปั๊บเนี่ยลมหายใจไม่มีปั๊บไอ้ตัวเนี้ยมันก็ไม่ไม่ได้ไปทุกข์กับร่างกายหรอก นะเข้าใจไหมมันไม่ได้ทุกข์กับลม นี่สัจจะความจริงที่ให้พวกเราเข้ามาฝึกฝนศึกษาเนาะ นะนั่นแหละถูกต้องเลยเป็นอย่างนั้นเลย ท่าน